สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพิมพ์ตำ มักถั่วนะจ๊ะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆตำถั่ว ใส่ฮอทดอก รมควันนะคะ ว้าย กลิ่นหอม โชยมา ตำเสร็จกว่าจะ ช่วงตั้งกล้องนี่ คือตอนเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ชิม อร่อย ตำถั่วแขกค่ะเพื่อนๆ นี่ ใส่ เขาเรียกอะไร ติดใจค่ะ ใส่ ชมพู่ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆ น่าทานมากเลย คำใหญ่ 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 คำโต นี่นะคะ สุดยอด เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส เลยค่ะทุกคน ผัก ให้ดู ว่าน่าอร่อยแค่ไหน เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ เผ็ดเผ็ด ตำพริกแห้งจ้ะ โอ้ย อร่อยจริงเลย ถ้าเป็นวันหยุดจะ มีคนมาช่วยเรา สามสี่คน ช่วยทานนะคะ <laughs> ว้าว น่าอร่อยมาก คุณเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห นี่ผัก อร่อยจริง ปรับกล้องขึ้นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาเรียก ตุ้มแขก ชอบทานมันฝาดฝาดดีค่ะ ขอตัวก่อนนะเพื่อนๆ ไปนั่งทานแซ่บๆก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ดีค่ะ